อยู่กันในเกม Roblox กับผม Dark Fox กันอีกเช่นเคยนะก็อยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Creatures of Sonaria กันอีกแล้วนะฮะก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการเล่นเจ้าตัวนี้แล้วกันนะก็เป็นเหมือนเป็นหมาป่านะฮะที่ผมพูดเอาไว้จากคลิปที่แล้วนะฮะก็มันคือตัวนี้แหละนะฮะก็คือมันเป็น creature ของผู้พัฒนานะฮะก็จะว่าเท่นะผมชอบเลยอ่ะโคตรชอบเลยฮะมันรู้สึกมันเท่ดีอ่ะ อันนี้คือเป็นตัวเต็มวัยแต่ว่านี่คือเป็นผมเช่ามานะเช่า เพราะว่าถ้าเกิดจะซื้อจริงๆคือมัน299 Robux หรือไงนี่แหละผมก็จำไม่ได้นะฮะก็จัดว่า แพงใช้ได้อยู่นะฮะเอาเรื่องเลยราคา แล้วใครแม่งปฏิเสธผมว่าเนี่ยแต่จะไล่คิวให้หมดเลยวะใครแม่ง <laughs> ปฏิเสธการเข้าไปในทีม แล้วก่อนหน้านี้มันอะไรเนี่ยทำไมมันมีแบบเหมือนตัวเหมือนกันกันเต็มเลยฮะ โอเคเชิญที่จะเข้ามาหรือเปล่า น่าจะไม่เข้ามาแล้วมั้งเนี่ย น่าจะ AFK กันหรือเปล่าฮะตอนนี้คือมันหนาวอยู่อะ เอ้ยผมมาเจออะไรเนี่ย ยืนนิ่งตรงนี้ยืนนิ่งวะเนี่ย หวัดดีนาย นายยืนนิ่งหรือเปล่า ล่องหนไปแล้วฮะ ก็คือมันใช้ skill combo กันได้ในตัวนี้ก็คือต้องกดตรงนี้กดชาร์จพลังเอาไว้ ชาร์จการกัดคือถ้าเกิดชาร์จไว้คือมันจะแรงขึ้นนะถ้าเกิดกัดอะ แล้วก็มาซิกัดแม่งเลยอะโดนปะ เหมือนจะไม่โดนไปเนี่ยโดนอยู่โดนอยู่โอเคฮะเข้าไป200กว่า เอ้ยมันนิ่งมันมาทำอะไรเนี่ยไอตัวนี้ เรียบร้อย <laughs> เรานี่โคตรเกรียนแล้ว นี่แหละต้องแบบเอาตัวที่มันยืนนิ่งนี่แหละเราสู้ได้อยู่แล้วฮะกินแม่งเลยดิกินเลย จัดไปดิ มันจะมาล้างแค้นแบบว่าผมว่าน่าจะแบบมาฟาร์มตัวทิ้งไว้แล้วก็ไปทำอย่างอื่นแล้วเนี่ยผมว่านะ ก็โดนผมไปเลยฮะ ต้องรีบหนีแล้วแต่มันมาแก้แค้น แล้วก็ตัดมาที่เซิร์ฟอีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วกันก็เซิร์ฟนี้คือเป็นเซิร์ฟที่คนแบบเยอะนะ ประมาณสัก50กว่าคนเลยเซิร์ฟนี้นะฮะจัดไปผมก็มีแบบมีเผ่าแล้ว <laughs> มีทีมแล้วตอนนี้ อุ่นใจมาบ้างเล็กน้อยแล้วกันนะมีทีมเนี่ย จะต้องแบบเอาชีวิตรอดให้ได้นะในโลกแห่งนี้นะในเซิร์ฟเวอร์นี้ ผมว่าต้องมีแบบตัวตึงๆอ่ะเยอะนะเซิร์ฟเวอร์พวกเซิร์ฟเวอร์รวมอ่ะมีแบบตัวตึงเยอะแน่ๆเลยตัวแบบโหดๆนะฮะ ตรงนี้มีน้ำมีอาหารปะเนี่ยเราหิวหิวมาก เดี๋ยวหาอาหารก่อนแล้วกันนะฮะด้านล่างเหมือนจะมีเนื้ออยู่หรือเปล่า เดี๋ยวล่อนลงไปเลย สามารถบินได้ตัวนี้คือมันบินได้นะ ผมก็ชอบเลยว่ะ โอเคกินมากินมาหิวแบบมากๆแล้วก็น้ำมาน้ำอยู่นู่น มันมีตัวอะไรมาปะเนี่ย ต้องแบบเช็คดูดีๆฮะไม่งั้นคือจะโดนตุ๋ยได้แบบง่ายๆแต่ว่าถ้าเกิดเราพรางตัวด้วยใช้โคลนนะผมว่าน่าจะ work ดีฮะ โอเคกินน้ำก่อนเร็วๆๆเดี๋ยวมันมีคนมามีปะไม่มีคนมานะ ด้านหลังตรงนี้ไม่มีฮะ โอเคเดี๋ยวต้องไปแล้ว ต้องไปหาเพื่อนอ่ะต้องไปรวมทีมกับเพื่อนแล้วฮะไม่งั้นคือมันไม่ได้ไงต้องรวมเผ่ากันอ่ะ เดี๋ยวเราล่อนไปหาเพื่อนแล้วกันตรงนี้เพราะเราอยู่ที่เขต biome หิมะเหรอเนี่ย สวัสดีพวกนายโอ้โหพวกนายอยู่ไกลเหลือเกิน ค่อยล่อนไปฮะ ต้องเช็คคนด้วยเหมือนจะมีคนหรือเปล่าด้านหน้าเหมือนมีเสียงอะไรนะด้านหน้าเนี่ย หวัดดีเพื่อนเราอยู่ไหน โอ้โหไม่น่าใช่เพื่อนอะด้านหน้าเนี่ย โหตัวแดงขึ้นเลย เพราะว่าถ้าเกิดตัวแดงขึ้นเนี่ยเราแบบไม่สามารถสู้กับมันได้ปะถ้าเกิดตัวแดงๆขึ้นเลยเนี่ย หรือว่ามันอยู่ในขั้นที่มันแบบโตแบบเต็มที่แล้ว เดี๋ยวบินล่อนข้ามมันไปเลยแล้วกันนะเราไม่สู้หรอกเพราะว่ามันน่าจะโหดน่าดูเลยนะ มันน่าจะมีเพื่อนมันอีกหรือเปล่าเนี่ย ก็ต้องระวังนะเอาเช้าแล้วเช้าไวมาก แต่ไปหาเพื่อนก่อน เร่ง speed ไปเลย ตรงนี้มีหนึ่งตัวนะเป็นตัวสีส้มๆนี่เราสู้ไหวอยู่หรือมั้งปานกลางฮะ มันคือตัวอะไรอะตัวสีส้มเนี่ยส้มๆเนี่ยขึ้นเนี่ยอยากรู้มากเลยแต่ไปหาเพื่อนก่อน เอ้ยเพื่อนอยู่ด้วยพวกนาย จอดตรงนี้เลยเฮ้ยอุ้ยเพื่อนเราตัวนกหรือเปล่าเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย สีแดงมาเลยฮะสีแบบเหมือนนกฟินิกซ์เลยโคตรเท่อะ แล้วคนนี้คือตัวอะไรอะ มันไม่ใช่ตัวที่ผมเล่นนะไอตัวเนี้ยไอเพื่อนเราเนี่ย มันเหมือนไอตัวนั้นเลยว่ะแต่มันไม่ใช่นะ มันต้องมีดอกกุหลาบขึ้นอย่างนี้นี่มันไม่มีขึ้นมันคือตัวอื่นแน่ๆเลย โอเคตรงนี้คือมีพวกอาหารเต็มเลยว่ะ มีเนื้อโอ้โหมีน้ำด้วยแถวนี้ ผมว่าเพื่อนเราน่าจะเอาไปจุดเอาไว้ฟักไข่ไว้ตรงนี้ฮะ ทำเป็นรังแน่ๆเลยเพื่อนเราแถวนี้ เราล่องหนโชว์เลยเพื่อนมันสามารถล่องหนได้นะตัวนี้ ล่องหน ผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นมันจะเห็นผมเป็นยังไงนะหรือว่าเห็นแบบลางๆวะเอ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ยใครวะเนี่ย น่าจะไม่ใช่เพื่อนเราโอเคไม่ใช่เพื่อนเราฮะสีส้มขึ้นแบบนี้ น่าจะโหดอยู่ ละมั้งนะ แต่ถอยมาหาเพื่อนก่อนแล้วกัน โอ้ยเพื่อนเราก็มีตัวนี้ไอ้ตัวนี้คือมันเป็นสายฮิวเนี่ยตัวนี้สีเขียวเนี่ย มันสามารถฮิวให้เพื่อนได้ฮะ ผมก็มีนะแต่ยังไม่เล่นนะ <laughs> ผมเล่นไม่เป็นไงไอ้ตัวนั้นน่ะมันแบบเป็นสายฮิวเป็นสายป้องกันนะฮะ แล้วตัวนี้มันมีตัวหนึ่งอะเพื่อนมันคือตัวอะไรไม่รู้ตัวน้ำแข็งหรือเปล่าเนี่ยธาตุน้ำแข็งแน่นอนเลยว่ะ เออมีโคนตรงนี้มีโคน แล้วมันเพื่อนมันตัวอะไรเนี่ย <laughs> ทำไมดูน่าเกลียดจังวะ เดี๋ยวมาชุบโคนก่อนละกันโอเคซ่อนกลิ่นซ่อนกลิ่น ซ่อนกลิ่นตัวหน่อยละกัน ตอนนี้ก็ต้องอยู่กับเพื่อนไปก่อนฮะ โอเคเราซ่อนกลิ่นเรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้ ตัวอื่นก็จะไม่ได้กลิ่นเราแล้ว ตรงนี้มีแหล่งน้ำอยู่แล้วไอ้ตัวนั้นไปไหนวะเนี่ย แล้วเพื่อนเราโดน damage จากอะไรเนี่ยเพื่อน เฮ้ยเหมือนเป็นตัวเขียวๆมา ตัวอะไรมาฮะ ใครมาใครมาใครมาตรงนี้ เดี๋ยวมาเจอกันได้เลยตัวเขียวๆเนี่ยอย่างชอบนะพวกมือใหม่เนี่ยพวกตัวแบบเด็กน้อยอ่ะ เราจะเล่นแค่ตัวเด็กน้อยแล้วกันนะเพราะว่าตัวโตๆคือมันเล่นไม่ไหวหรอกฮะมันสู้ด้วยไม่ไหว ตอนนี้ โอเค ล้างโคลนนี้ก่อนนะ ให้มันแบบมีนี่อยู่เยอะๆหน่อย เหมือนเพื่อนเราจะไปหาพวกอาหารปะเนี่ยหาพวกแบบมาทำเป็นรังหรือเปล่า แล้วก็แบบเดิน ลาดตระเวนแล้วกันนะเฮ้ยเอาเพื่อนเราโดนอะไรตีหรือเปล่าน่ะตรงนู้น เดี๋ยวเราไปช่วยมีใครตีนายอะเพื่อน เฮ้ยมันเป็นนกปะไหนตัวนั้นบินอยู่บนท้องฟ้าน่ะนกตัวจิ๋วอะมันตีนายเหรอ มันมาล่อนแบบตีแบบเกรียนปะเนี่ยฮะ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ด้านบนมันบินไปบินมาไง มันบินไวพวกนกตัวเล็กๆอ่ะมันบินโคตรไวฮะเอ้ยเพื่อนเราใกล้โตแล้วนี่ไหวตัวเนี้ยเมื่อกี้คือยังเห็นตัวเล็กๆอยู่เลย ใกล้โตแล้วฮะ โอเคนี่เราแบบหายล่องหนแล้ว <laughs> มาโผล่ต่อหน้าต่อตาเลยฮะ ผมชอบในตัวนี้คือมันเท่ตัวผมเนี่ยมันโคตรเท่เลยฮะ มันดูแบบดุดันอะดีไซน์คือมันดุดันมากแล้วก็แบบโคตรเท่ผมชอบเลยผมถูกใจตัวนี้แบบถูกใจมากๆฮะ แต่ผมเช่ามาไงเดี๋ยวค่อยเอาไว้ซื้อที่หลังแล้วกันนะ ถ้าเกิดผมซื้อมาผมจะเล่นเป็นตัวเมียเพราะนี่คือเป็นตัวผู้นะฮะตัวเมียคือมันจะมีเข่าแบบเท่มากเลยอะ โอเคเดี๋ยวจะเดิน หาเพื่อนหาแบบลาดตระเวนหาศัตรูแล้วกันเผื่อจะมีใครมาหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวทำการซ่อนกลิ่นอีกสักเล็กน้อยนะฮะตอนนี้ เหมือนจะมีที่มันเป็นหมาป่าขึ้นสีขาวๆนี่มันเป็นศัตรูนะเนี่ย มันไม่ใช่เพื่อนเราฮะเนี่ย ในแผนที่อ่ะมันมีอยู่อ่ะขึ้นมาอยู่ เป็นรูปหมาป่าขาวๆเนี่ย แต่ของเพื่อนเราเป็นสีแบบเหลืองๆนะออกเหลืองๆก็คือเพื่อนเรา แต่ขาวๆนี่ไม่ใช่ <laughs> ศัตรูแน่ๆเลยขาวๆเนี่ยใครไม่ได้นกหรือเปล่าผมว่านกกว่า ช่างมันก่อนไอ้นกนี่มัน กัดยากอ่ะมันตัวเล็กแล้วมันกัดยากมากเลยฮะ โอเคตัวนี้เดี๋ยวเช็คดูก่อนเพื่อนเราอยู่ตรงนู้น3คนนะฮะ เดี๋ยวมาเอาโคนเพิ่มดีกว่าไหมเนี่ย ด้านหลังไม่มีใครตีกันนะ ตรงนี้มีใครตีกันหรือเปล่า เอ้ยจระเข้เพื่อนเราเป็นจระเข้นะฮะนี่ มันคือจระเข้อะไรวะเนี่ยหรือว่ามันแต่งสีมาป่ะฮะเพื่อนเราโคตรเท่เลยวะเพื่อน เอาแล้วมาคาบเราอีก <laughs> มันคาบเพื่อนได้ด้วยเหรอเนี่ย เราหนีก่อนนะฮะออกห่างก่อนแล้วกัน ตรงนี้มีเนื้ออยู่แล้วเพื่อนเราลงน้ำเหรอนะไอคนนั้น ลงมาทำอะไรฮะ นายว่ายน้ำได้เหรอไอตัวนั้นน่ะ เพื่อนเราก็แบบกำลังว่ายน้ำมาหาหรือเปล่าฮะ เฮ้ยไหวหรือเปล่าคนนี้ โอเคคนนี้ก็กำลังกินอยู่ฮะ ทำไมมันสงบสุขกันเหลือเกินแถวนี้ ไม่ค่อยมีใครมาจุ้นจ้านเลยฮะ อ๋อไอตัวนี้ดีกว่าเพื่อนเรามันเป็นจระเข้เหรอวะมันเหมือนจระเข้ผสมกับตัวอะไรสักอย่างนี้ตัวนี้คือผมไม่รู้นะมันคือตัวอะไร <laughs> แต่มันเหมือนไอตัวที่ผมเคยเล่นตัวไอ้ดอกกุหลาบอะนะมันเหมือนมาก ดีไซน์อะมันเหมือนนะ โอเคเหมือนจะมีอะไรตีกันตรงนั้นหรือเปล่า กลางคืนแล้วตอนนี้กลางคืนแล้ว เดี๋ยวซ่อนกลิ่นสักเล็กน้อยแล้วกัน ต้องแบบป้องกันเอาไว้เผื่อแบบมีตัวโหดๆมาหาเราแบบหนีได้ <laughs> เราจะหนีทันนะ <laughs> เราจะหนีแล้วเกิดมีตัวโหดๆมาเราจะ บินหนีทันทีทันใดเลยฮะ ไอ้พวกนายทำอะไรกันเนี่ย เพื่อนเราก็คือสีแดงเลยนี่หว่า แต่เป็นตัวเต็มที่ปะตัวใหญ่เต็มที่แล้วเปล่า แต่ว่าคนนั้นก็ยังไม่เต็มที่นะตัวที่มันเป็นสายฮิวไอ้ตัวที่มันเป็นหมีอ่ะ ตัวเต็มที่คือมันจะใหญ่กว่านี้มันจะแบบโคตรใหญ่นะฮะ อภิมหาใหญ่มากเลยอะ แต่ว่ามันต้องรอแบบนานอะการเติบโตอะรอเป็นชั่วโมงอะชั่วโมงครึ่งเลยไอ้ไซส์5นะฮะ <laughs> รอไปอย่างนานเลยโอ้โหเว้ย ฟาร์มกันมันเลยฮะงานนี้เดี๋ยวขอดื่มน้ำก่อนแล้วกันนะดื่มไปดื่มไป ด้านหลังนี่เฮ้ยทำไมเพื่อนเราใกล้ตายอ่ะเอ้า เฮ้ยนายโดนใครอ่ะเพื่อน เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ มีตัวในน้ำเหรอ ดูซิดูซินี่มีปะ มันก็ไม่มีนี่หว่าแล้วนายเป็นอะไรอ่ะ หรือว่าลืมกินอาหารลืมกินน้ำปะวะ มัวแต่ไปเข้าไปในน้ำเนี่ย <laughs> มัวแต่ไปหาอะไรอะเอาตาย เอาเพื่อน <laughs> เป็นอะไรตายเนี่ย ใหม่นะนายนายเป็นอะไรตายอ่ะมันก็ไม่มีตัวอะไรตีมันนี่หว่า ผมว่าขาดน้ำขาดอาหารแน่นอนเลย <laughs> นะฮะมันตายไปแล้วไม่นะ แล้วตรงนี้เหมือนจะมีใครตีกันหรือเปล่าเนี่ยทำไมเลือดนายลดกันรัวๆเลย ใครตีพวกนาย อยู่ไหนเอ่ย มีคนตีเหรอ เดี๋ยวขอทำการซ่อนกลิ่นก่อนแล้วกันนะ กดซ่อนกลิ่นไปโอเค แล้วก็รอฮะรอ ทำไมเลือดนายลดกันเนี่ย อ่ะไป เดี๋ยวเดินลาดตระเวนต่อแล้วกัน กลางคืนนี่สวยอ่ะสีมันสวยมากไอ้ตัวนี้สีแดงแบบแดงเลยอ่ะ แดงดูแบบชั่วร้ายนะฮะ มันเป็น monster ต่างมิติหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะผมแบบไปดูนี่มาไปดู ข้อมูลมันมาข้อมูล creature ตัวนี้มันจะเป็น monster ต่างมิตินะฮะตัวผมเนี่ย มันเป็นผู้ล่าแบบที่โหดเหี้ยมมากนะในเนี่ยในเนื้อเรื่องมันอะ เหมือนมีตัวมาว่ะ ตรงนี้ตัวอะไรอ่ะเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยเล็กๆผมว่ามันวิ่งไวว่ะ เนี่ยวิ่งหนีเลยวิ่งเนี่ยมัน <laughs> มันน่าจะแบบ กังวลผมว่าจะกัดมันหรือเปล่าเลยวิ่งหนีไปเลย เอ้ยเราแบบเรา friendly เพื่อนเรา friendly ถ้าเกิดมาใกล้ก็กัดอะ <laughs> จระเข้ก็มาฮะตอนนี้ เอาไหมเพื่อน เอาหรือเปล่า เรารอฮะเรารอก่อนเฮ้ยแต่ว่านายสามารถคาบได้นี่หว่าจระเข้อะ ไม่ลองคาบดูหน่อยเหรอ แต่ว่ามันก็วิ่งไวนะผมว่าไอ้ตัวนี้มันวิ่งไวอยู่แล้วฮะตัวเล็กๆเนี่ยวิ่งโคตรไวอ่ะ เข้าตัวยากว่ะมันกังวลแบบมันนี่อยู่อะกำลังแบบกังวลพวกเราอยู่ เข้าตัวมันยากอะเข้าถึงยากอะ เนี่ยมันก็เดินหนีอะ ไงดีฟะเนี่ย ต้องแบบให้มันไว้ใจหน่อยแล้วกันนะนาย อย่าหนีดิอย่าเพิ่งเดินหนีนะฮะ กดใช้ skill นี้เลยนี่ skill แห่งความหวาดกลัวไอ้ skill นี้ที่มันเป็นไอ้เนี่ยเป็น barrier มันให้แบบติดสถานะหวาดกลัวนะ <laughs> วิ่งหนีไปนู่นเลย โอ้มันผมขี้เกียจตามมันวิ่งไวอ่ะ มันวิ่งไวอยู่นะตัวนี้ แล้วใครพิมพ์อะไรดอกจันดอกจันใครด่ากัน <laughs> มีคนด่ากันในแชทด้วยเหรอใครด่ากันฟะน่ะ ทำไมเพื่อนเราเหมือนจะโดนใครตีหรอวะ ไอ้คนนั้นก็แบบ มันไม่ได้อะเพื่อนจระเข้ ถอยก่อนแล้วกัน มันจะมีเพื่อนมันมาป่ะวะเนี่ย ตรงนู้นไม่มีโอเคฮะเคลียร์ เดี๋ยวนี่ก่อนแล้วกัน ซ่อนกินก่อนซ่อนกิน โอ้โหมันวิ่งไวกันอะ ต้องรอให้มันเผลอว่ะ ถ้าเกิดนายเผลอเจอกันนะฮะ นายเผลอนายโดนนะ <laughs> ถ้าเกิดเผลอเลยโดนแน่ๆเอาไงดีอะจระเข้ เราจะแบบทำการ ซุ่มดูก่อน มันชอบเดินหนีอะนาย ยังไงดียังไงดี ถ้าเกิดวิ่งไปกัดก็แบบมันไม่ได้อะมันก็จะวิ่งหนีเลย แล้วก็เราก็ขี้เกียจตามเพราะเราก็วิ่งช้าอยู่นะ เฮ้ยถ้าเกิดล่องหนละล่องหนดูดิมันจะเห็นปะ เดินเข้าไปหาเดินเข้าไปหาค่อยๆเดินขยับเข้าไปเล็กๆขยับเข้าไปโอ้ยมันเห็นว่ะ มันเหมือนจะเห็นลางๆปะเนี่ยถ้าเกิดอย่างเงี้ย มันเห็นลางๆนี่ว่ะเฮ้ยเพื่อนเราโดนใครตีเฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยไปช่วยเพื่อนดิจระเข้จระเข้ตามมา <laughs> จระเข้มีคนตีเพื่อนเรา ใครมันตีวะมีคนมาเหรอวะทำไมผมไม่เห็นมันอ่ะหรือว่ามันซ่อนกลิ่นใช้โคลนซ่อนกลิ่นหรือเปล่าเนี่ย ผมว่าใช่ว่าใช้โคลนแน่ๆเลย มันคือตัวอะไรฮะ ตัวโหดปะเนี่ย อยู่ไหน ตรงนู้นปะน่ะ อ๋อมันคือไอ้ตัวนี้เหรอ ไอ้ตัวเล็กนี้ไม่น่าใช่ไอ้ตัวเนี้ยหรือเปล่าวะ เนี่ยมันเดินมาเนี่ย ผมว่าใช่แล้วแหละ นั่นไงไปตีเพื่อนเราเอาใช่แล้วเพื่อนเอาดิ กัดมาดินั่นแหละกัดมาเดี๋ยวเราช่วยนี่ความหวาดกลัวเข้าไป กัดไปกัดไปเข้ามา อย่าทำเพื่อนเราอย่าทำเพื่อนโอ้เพื่อนเราโดนตีแบบแรงมากเลยเพื่อน เอาหนีหนีหนีไปไหนเนี่ยเอาตามเลยฮะตามผมจะไม่ปล่อยมันไว้ อย่าคิดว่าจะหนีรอดได้จากนักล่าตรงนี้อ่ะ ไปไหน อย่าคิดว่าจะรอดอ่ะ กัดไปกัดไปโดนไหมเนี่ยไม่รู้จะโดนหรือเปล่าฮะ มีการวนมีการวนโอ้โหแล้วกดบินแม่งเลยอะแล้วก็มาดักตรงนี้ ขอถอยก่อนแล้วกัน มันหนีไปไหนหนีไปทางนู้นเหรออ๋อยังไม่หนี ยังวนอยู่ตรงนี้ มาซิมาซิมาซิแล้วผมติดอะไรวะเนี่ยติด debuff มันเหรอ แต่มันก็เจ็บหนักอยู่นะมันเจ็บหนักอยู่ เลือดออกแล้วเนี่ยเลือดไหลแล้วเนี่ย ตามเลยอึบดักหน้า กัดไปโดนปะโดนอยู่หนึ่งที เอาติดต้นไม้ติดต้นไม้ลนเอาหนีลงน้ำเหรอ คิดว่าจะรอดเหรอฮะหนีลงน้ำเนี่ยคิดว่านายจะรอดหรือเปล่าไม่รอดหรอกเพราะว่าตัวนี้คือมันสามารถลงน้ำได้นะฮะมันสามารถว่ายน้ำได้นี่ไง มันเป็นสัตว์น้ำด้วยกัดเลย <laughs> เรียบร้อย นิ่งเลยไปเก็บมาใหม่แล้วไปเล่นมาใหม่นะน้อง โอเคเดี๋ยวขึ้นไปก่อนฮะ ก็คือมันสามารถอยู่ในน้ำได้ตัวนี้คือมันสามารถแบบเป็นพวกตัวน้ำได้เลยฮะ สามารถบินได้สามารถลงน้ำได้โอ้โหมันโคตรจะอเนกประสงค์เลยลองหนก่อนแล้วก็ทำการฮิล โอเคเฮ้ยผมแบบโดนตีไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนี่หว่ามันตีผมไม่ค่อยเข้าหรอวะเนี่ยไอตัวนั้นอะ ตีเบามากอะตีโคตรเบาเลยฮะ โอเคทำการฮิลไปก่อนเรียบร้อยแล้ว เสร็จสิ้นแล้ว <laughs> แม่งมันว่ะ ตีปุ๊บเลือดออกเลยมันก็แรงดีนะไอ้ตัวนี้ แต่ไม่ต้องตีตัวให้มันเล็กๆกว่าเราถ้าเกิดตีตัวใหญ่มันจะไม่ติดสถานะ damage อะไรสักอย่างเลยฮะมันต้องตีกับตัวเล็กๆไงตัวนี้เป็นข้อเสียของมันนะ แต่ว่าข้อดีคือตีตัวเล็กๆอะมันจะตีแรงตีเข้าโคตรแรงเลยฮะ เดี๋ยวซ่อนกินก่อนละกัน มันจะมาล้างแค้นผมปะเนี่ย <laughs> เรากลัวนะนายถ้าเกิดนายแบบเอาตัวแบบเทพๆมาล้างแค้นเนี่ย มันจะมาปะวะกังวลอยู่วะลองหนก่อนละกันเผื่อมันมา <laughs> เผื่อมันเกิดมาใหม่อีกอะ มาไม่เอ่ย เรารออยู่ฮะ แล้วคนนี้นายแบบไม่สู้เหรอวะเนี่ยไอตัวเนี้ย ไอตัวไฟเนี่ย มันก็สวยในตัวนี้ฮะสวยสวยมากเลย เช้าไวมาก แล้วเพื่อนเรายืนนิ่งเลยเหรอเดี๋ยวนี้ไอตัวไฟ โอเคแต่ซ่อนกลิ่นไปเพิ่มแล้วกัน เอ้ยตัวนี้ก็ใกล้โตแล้วนี่วาเนี่ย มีการมาคุกเนี่ยคุกขี้โคลนนะดับกลิ่นซ่อนกลิ่น ทำไมท่าคุกนายแบบโคตรจะน่ารักเลยวะหมี เจ้าหมีน้อย แล้วเพื่อนเราโดน damage อะไรอะ ไอ้คนนั้นอะ เนี่ย นายโดน damage จากอะไรอะนายไม่ได้กินข้าวไม่กินอาหารเนาะ เฮ้ยมันคือตัวอะไรอะ แล้วมันคือไอ้ตัวเล็กก็เนี่ยไอ้ตัวจิ๋วๆเนี่ยเออใช่ว่ะทำไมมันจิ๋วขนาดนั้น โคตรเล็กแหละแบบตัวน้อยอะนะตัวนิดเดียวอะโดนกัดทีเดียวก็ตายแล้วบ้างเนี่ย <laughs> เลือดมันน้อยไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเด็ก เราวาร์ปมาเลยนี่ตรงนี้อาจจะเอ๋ <laughs> หวัดดี เฮ้ยแต่คนนั้นไปไหน เดี๋ยวทำการนี่ก่อนคำรามเลยนี่นะคำรามแบบโคตรเท่เลย โอ้แม่งดีไซน์ผมชอบเลยอ่ะแม่ง <laughs> โคตรเท่ตัวนี้มันเท่มากอ่ะผมชอบนะ โอเคเดี๋ยวปิดคลิปเลยกัน อัดคลิปมานานมากแล้วตอนนี้โอเคนั้นก็เอาเป็นว่าถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนรายการชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย